สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่พามาพบกับรถบ้านเข้าใหม่อีกแล้วหนึ่งคันนะคะ วันนี้เรามานั่งกันที่จุดล้าง เพราะว่าจะให้ดูความสวยความงามของของรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์ขึ้นมาหลายท่านมากเลยว่าอยากเห็นจริง ๆ เลยเวลาสมชายเอารถเข้ามาเนี่ยรถสวยประมาณไหน วันนี้เนเน่พามาชมคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เป็นรถสี่ประตูตัว Highlander ตัวยกสูงนะคะ เป็นสีขาวสวย ๆ แบบนี้เลย จะบอกว่าคันนี้แต่งซิ่งมาเลยนะทุกคนนะ แต่งซิ่งซิ่งมาเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะเป็นโครเมียมตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำมาให้แล้วเรียบร้อยนะ คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยที่ด้านหน้า เป็นรถสีขาวๆสวยๆแบบนี้เลย นี่ให้ดูความสวยนะคะ คันนี้เนี่ยรอล้างนะ รอต่อคิวเลย รอต่อคิวเลยนะคะ แม็กคันนี้นะ เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะคะ แม็กได้แม็กใหม่ยางใหม่นะ คันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ แม็กเป็นแม็ก ที อี นะ ยางนะคะเป็นขอบ สิบแปด เลยนะ ยางขอบ สิบแปด เลยนะ เอาไปแบบใหญ่ๆ แน่น ๆ นะคะ สวยมากคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เป็นสีขาวมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะ และอย่างที่เนบอกค่ะ คันนี้เป็นตัวสูงนะคะ ตัว Highlander มีตัว Highlander บอกนะคะ มีตัว Highlander บอกตรงนี้ ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมและคันนี้ได้ฟิล์มใหม่รอบคันด้วยนะ ฟิล์มใหม่รอบคัน ลูกค้าไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะ ที่ร้านติดให้ฟรีนะคะ รวมถึงยางแล้วก็แม็กที่ได้ใหม่ด้วย มีบันไดข้างมาให้นะคะ มีบันไดมาให้ด้านข้าง เพราะว่าเขาเป็นตัวยกสูงเนาะ ก็ต้องมีบันไดมา ไม่งั้นเวลาขึ้นรถมันจะลำบากนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวโลโก้ Isuzu นะคะ D-Max ตรงนี้ก็เป็นโครเมียม ที่จับตรงนี้เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ นี่ เปิดให้ดูแม็กไลเนอร์กันสักนิดนึงค่ะ แม็กไลเนอร์มีการใช้งานมาบ้างนะคะ แต่ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนัก แล้วก็ตรงนี้ค่ะให้ดูรอยอาร์คยังอยู่นะคะ สวยๆเลย เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีการทำสีมาจ้า มา เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะ ว่าด้านในคันนี้สวยหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ด้านหลังก่อนค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารค่ะ คันนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง ตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาเพื่อเป็นที่วางแขนได้นะคะ ส่วนด้านล่างเปิดออกมาจะเป็นที่วางแก้วจ้ะ ด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นของคนขับนะคะ ฝั่งคนขับบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุก ห้า สปีดจ้ะ คันนี้สวยๆ แล้วเดี๋ยวเนเน่ให้ดูตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ ด้านข้างตรงนี้นะ น็อตนะคะ สวยๆเลย ไม่มีร่องรอยการขันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าบอกแล้วว่าออกรถกับเราสบายใจได้เลยนะ ย้ำว่าสบายใจได้เลยที่ร้านไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม นี่รอยองรอยอาร์คก็ต้องพาดูแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เช็คว่าไม่มีการชนหนักเข้ามา ไม่มีการทำสีเด้อ นี่ เดี๋ยวเนเน่จะไปเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ ให้ลูกค้าเห็นว่าห้องเครื่องเราสวยเหมือนภายในและภายนอกไหม แต่ไม่ต้องโฟกัสที่สิวเนเน่เดี๋ยวไปหาทางรักษาก่อนช่างมันนะคะ ไป เปิดห้องเครื่องรอแล้วมาดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัว วี จี เอส Turbo นะ เป็นตัว ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo คันหน้าเดิมๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าไม่บิดไม่โค้งไม่ไม่งอแผ่นเพจยังอยู่นะคะ นี่สวยมากรอยมาร์กนะ จากโรงงานก็ยังมีอยู่นะคะ คันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะ แบตเตอรี่ของเหลวภายในเครื่องไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ มาดูฝากันฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ฝากระโปรงรอยอาร์คยังอยู่นะ ตาปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ ตัวผ้ากันความร้อนก็ยังสวยๆอยู่เลย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยนะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่จ้ะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ โอเค ช่องทางการติดต่อนะคะ เนเน่ขึ้นให้ไว้ที่ด้านล่างแล้ว ใครสนใจ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ที่เป็นตัว Highlander สี่ ประตู ทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง หรือถ้าอยากโทรหาเนเน่โดยตรงค่ะ เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก รีบโทรเข้ามาจ้ะเดี๋ยวเนเน่รอรับสายนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสอง รถสวยๆ แบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ